สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นี่รายการทนายแม๊คเพื่อประชาชนนะครับ รู้ลึกรู้จริง รู้อย่างทนายแม๊คนะครับ ทนาย แบบชาวบ้านนะครับ รู้แบบง่ายๆครับ ก็ตอนนี้ทนายแม๊คก็อยู่ในรายการแล้วนะครับ ก็สวัสดีครับทนายแม๊คครับ
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนสวัสดีครับพี่หลวง
ครับ
วันนี้เป็นไงบ้างพี่หลวง พาใครมาหรือว่าเข้าช่วงเทศกาลวิสาขะนี่เห็นมี พระมีมาด้วยใช่ไหมครับ
ครับ วันนี้ครับน้องทนายครับวันนี้ในรายการนะครับ
ครับ
รู้ลึกรู้จริงรู้อย่างทนายแม๊คนะครับ พอดี ท่านพระครูนะครับปลัดธีระนะครับ ที่มาในรายการตอนนี้เลยนะครับ
ครับผม
ก็นมัสการ
นมัสการท่านพระครู
เจริญสุขเจริญธรรม
นะครับ
ครับ แล้วไม่ทราบว่าท่านพระครูมีอะไรให้น้องทนายให้ กับผมคลายข้อสงสัยนะครับ
เป็นความ
เอ๊ะเดี๋ยวนะครับ ผมคุ้นๆในท่านพระครูเคยออกทีวีเป็นข่าวดังอยู่ สักระยะหนึ่งใช่ไหมครับ
เจริญพร ก็ออกทีวีในการขึ้นไปปฏิบัติธรรมบนอากาศนะฮะเสาวิทยุ
อ๋อที่ว่าขึ้นไปเสาแล้ว ท่านพระครูขึ้นไปนี่ไป กี่วันครับ อยู่นานไหมฮะ
ก็ไป ปฏิบัติธรรมอยู่ข้างบน2 วัน2 วันกับ2
สองวัน
คืนแหละ
อ๋อมีสาเหตุมาจากเรื่องความทุกข์เรื่องที่จะมาสอบถามทางกับผมหรือเปล่าครับ
เป็นข่าว
ก็เป็นความทุกข์ในเรื่องของข้อกฎหมายที่มันมีความขัดแย้งในสถานที่
ครับ
ซึ่งเราเข้าไปอยู่ณสถานที่ของ บริษัทบริหารสินทรัพย์ธนาคารกรุงศรีอยุธยาเนี่ยก็ได้การตกลงยินยอมและมีการจ่ายเงินวางมัดจำในการจัดซื้อจัดขายกันนะฮะในเบื้องต้นแต่เสร็จแล้วเนี่ย
ครับ อืม
ก็ถูกขับไล่นะถูกแจ้งจับดำเนินคดี
ครับ
นะฮะก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้รับความยุติธรรม
อืม
จากกระบวนการยุติธรรม
อ๋อ
ก็วันนี้ก็
ครับ แล้วได้ดำเนินคดีอะไรไปถึงไหนหรือยังครับ หลวงพ่อ
ที่ แปลงนี้พออยู่มาอันมาก็อยู่มาเป็นปีที่6เข้าปีที่7แล้ว
ครับ
ก็ผ่านกระบวนการยุติธรรมมาในศาลชั้นต้น
อืมครับ
นะฮะศาลอุทธรณ์ศาลฎีกา
ครับ ครับ
นะฮะจนถึงวาระสุดท้าย
อ๋อนี่คือศาลฎีกาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
อืมหมายถึงศาลตัดสินแล้ว
ใช่แต่ก็คือมีความข้องใจในระบบยุติธรรมบ้านเราก็คือว่า
อืม ครับ
เมื่อศาลชั้นต้นตัดสินให้เราแพ้คดีเราก็ต้องอุทธรณ์
ครับผม
การคุ้มครองระหว่างอุทธรณ์เนี่ยมันก็ต้องมีผลแต่ว่า
ครับ
ต่อผู้แพ้นะฮะต่อ เมื่อเราแพ้ศาลก็น่าจะรับคุ้มครองเราว่าเรายังอุทธรณ์อยู่ก็น่าใช่ใช่
ยังมีสิทธิอุทธรณ์ยังมีสิทธิฎีกา
ก็ไม่น่าจะถูกมาลุกไล่มายึดข้าวยึดของไป
หมายถึงเขายึดตอนไหนครับหลวงพ่อ
นะฮะ พอศาลตัดสินให้เราแพ้เขาก็ตั้ง
หมายถึงศาลชั้นต้นนั่นแหละครับ
ใช่ศาลชั้นต้นมาซึ่งเรายังยื่นอุทธรณ์อยู่
หลวงพ่อก็ยื่นอุทธรณ์
ใช่พอ
ยื่นฎีกา
ใช่พออุทธรณ์ตัดสินมาเราก็ถูกลุกไล่อีกถูกยึดข้าวยึดของอีก
ก็คือเขาดำเนินการบังคับคดีมาตลอดทั้ง
ใช่
พอเสร็จศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาก็ยังบังคับคดีอยู่ต่อเนื่อง
ใช่ จนกระทั่งศาลฎีกาแล้วก็ถูกบังคับอีก
ครับ
ที่ข้องใจก็คือว่าเมื่อศาลฎีกาจบแล้วเนี่ยเราก็ไม่ว่าอะไรหรอกเมื่อเราแพ้เราก็ยอมโดยกติกาของสังคมอยู่แล้วแต่ว่าศาลยังคุ้มครองให้เราได้อยู่ถึงวันที่31คือวันเนี้ยวันสุดท้าย
ครับ ครับ อ๋อวันที่กำลังอัดเทปเนี่ยก็คือวันที่ 31
นะฮะ ใช่ ใช่
เขาหมายถึงเขาให้อยู่เนี่ย
เพื่อขนข้าวขนของของเราเนี่ย
ผมเข้าใจว่าอย่างนี้ถูกไหมครับหลวงพ่อก็คือศาลตัดสินให้เราออกขนย้ายทรัพย์สินพร้อมบริวาร
ใช่ ใช่
ออกจากที่ดินที่พิพาทและคดีถึงที่สุด
ใช่ ใช่
แต่ปัญหาที่หลวงพ่อสงสัยประการแรกว่าทำไมศาลชั้นต้น แล้วถูกบังคับเลยทั้งที่หลวงพ่อยังมีสิทธิ์อุทธรณ์ฎีกาอีก2ศาลเพราะระบบศาลไทยเนี่ยก็คือมี3ศาลเพื่อกลั่นกรองนะครับศาลชั้นต้นถ้าไม่เห็นด้วยฝ่ายไหนไม่เห็นด้วยกับคำตัดสินของศาลชั้นต้นก็จะขึ้นสู่ศาลอุทธรณ์ ถ้าไม่เห็นด้วยในชั้นอุทธรณ์อีกก็ขึ้นสู่ศาลฎีกานี่คือระบบศาลของประเทศไทย แต่หลวงพ่อไม่เข้าใจใช่ไหมครับว่าทำไมขับไล่ตั้งแต่ศาลชั้นต้น
เดินผ่าน ใช่
ทั้งที่เรามีถึงศาลอุทธรณ์ศาลฎีกา อย่างนี้ครับหลวงพ่อแล้ว หลวงพ่อไม่ได้ให้ทนายเขาขอคุ้มครอง ทุเลาการบังคับคดีไว้ไหมในศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์เนี่ย ได้ทำคำร้องพวกนี้ไหมครับ
คือเราไม่รู้ว่าเราระบบทนายความเนี่ยเขาเรียนตำรามาเล่มเดียวกันหรือเปล่า
ทนายต้องรู้ครับทุกคนต้องรู้คือข้อกฎหมายเดี๋ยวผมให้หลวงพ่อดูนะครับ
<laughs> เออ
นี่ผมเตรีย
เขาไม่แนะนำให้เราไม่เราอุทธรณ์
มไว้เมื่อกี้คุยกับหลวงพ่อก่อนเข้ารายการ3นาทีแต่ผมก็ข้อกฎหมายมันมีแต่ว่าเพื่อให้หลวงพ่อสบายใจก็ไปค้นมาให้เขาเรียกว่านี่นะครับ การยื่นอุทธรณ์ย่อมไม่เป็นการทุเลาบังคับคดีนะครับหลวงพ่อตามคำพิพากษาของศาลชั้นต้น นะครับอันนี้คือเรื่องทั่วไปทนายทุกคนถ้าเรียนจบนิติศาสตร์มาเนี่ยต้องรู้แล้วว่าการอุทธรณ์ไม่ใช่เป็นเรื่อง ไม่สามารถที่จะทุเลาการบังคับคดี แต่มันอยู่ที่โจทก์เขาว่าเขาจะบังคับหรือเปล่าว่าเขามีความเสี่ยงหรือเปล่า แต่ถ้าจะให้ทุเลาการบังคับคดีเนี่ยหลวงพ่อต้อง ยื่นคำร้องขอทุเลาบังคับคดีเพราะว่ากฎหมายเขาบอกว่าไม่ตัดสิทธินะคู่ความที่ยื่นขอเนี่ยยื่นอุทธรณ์เนี่ยจะขอทุเลาการบังคับคดี แต่ทีนี้การบังคับคดีมันจะทุเลาเฉยๆไม่ได้ โดยทั่วไปถ้าจะให้ทุเลาเนี่ยนะครับพอยื่นคำขอไปปุ๊บ หลวงพ่อก็ต้องหาหลักประกันมาว่า เวลาที่เขาต้องเสียไปชั้นอุทธรณ์ชั้นฎีกาเนี่ย จะไม่ให้เขาเสียเปล่าไม่แน่ใจว่าเขาเรียกค่าที่อยู่เป็นรายเดือนหรือเปล่าหลวงพ่อเพราะโดยปกติคำฟ้องขับไล่เนี่ย ถ้าไม่ออกก็ให้ชดใช้เป็นรายเดือนไปเป็นเดือนเท่านี้เท่านี้เท่านี้อะไรประมาณนั้นนะมีไหมครับ
ศาลชั้นต้นนะ ตัดสินให้เราออกจากพื้นที่แล้วก็ชำระความเสียหายเดือนละ 60,000 บาท
อืม
นะฮะทีนี้พออุทธรณ์เนี่ยศาลอุทธรณ์ก็
ครับ
ให้เราออกจากพื้นที่แล้วก็ให้เราชำระลดลงมาเหลือเดือนละ 15,000 บาท
อืม เนี่ยครับจริงๆถ้าหลวงพ่อจะยื่นขอทุเลาบังคับคดีตั้งแต่ศาลชั้นต้นเนี่ย ก็ต้องยื่นแล้วก็วางหลักประกันตามที่ศาลเห็นสมควรหรือถ้าทางโจทก์เขาพอใจอ่ะโอเคจะอุทธรณ์ฎีกาเขาก็ไม่บังคับแต่อันเนี้ยไม่ใช่ว่าหลักยุติธรรมกฎหมายเราไม่ยุติธรรมนะหลวงพ่อกฎหมายเขาเขียนไว้อย่างนี้การอุทธรณ์การฎีกาไม่เป็นการทุเลาการบังคับคดีไม่เช่นนั้นถ้าเรามองกลับกันนะครับหลวงพ่อ ถ้าบางคนมันมีเทคนิคในการประวิงคดีสมัยก่อนสมัยนี้ดีขึ้นอุทธรณ์ฎีกาไวขึ้นสมัยก่อนนี่ครับเป็น10 ปีบางทีเราก็ต้องมองว่าความยุติธรรมที่ล่าช้านะครับหลวงพ่อมันก็คือความไม่ยุติธรรมอย่างหนึ่งอันนี้เป็นปรัชญาทางกฎหมายที่ เขาอยากให้ ความยุติธรรมมันเกิดความรวดเร็วไม่งั้นดึงคดีไปอุทธรณ์ฎีกาถามว่าคนที่เขาเสียเขาก็ต้องเสียเวลาตรงนี้เพราะสุดท้ายต้องออกเพราะฉะนั้นเขาบังคับได้ในเรื่องของตั้งแต่ศาลชั้นต้นเลยครับหลวงพ่อแต่เขาก็ต้องรับความเสี่ยงถ้าถึงศาลฎีกาพิพากษากลับหลวงพ่อก็สามารถที่จะไปบังคับเขาได้ คือมันแฟร์ๆทั้งสองฝ่ายไงครับหลวงพ่อ
เจริญพรทีนี้พอมาถึงชั้นฎีกาเนี่ย
ครับ
ในเมื่อศาลยังคุ้มครองให้เราอยู่และขนย้ายเนี่ยทำไมกระบวนการรื้อถอนทุบทำลายถึง ทำได้
คือเขา ไม่ได้ทุเลามาก็เหมือนกับที่ผมบอกว่าการอุทธรณ์ไม่ได้เป็นการทุเลาไม่ได้เป็นการห้ามไม่ให้บังคับคดีตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นเขาก็ทำมาตั้งแต่แรกเริ่มแล้วแต่ที่เขายังไม่ทำถึงขั้นคือการขับไล่เนี่ยถ้าถึงที่สุดเนี่ยวิธีการก็คือเขาสามารถตั้งเจ้าพนักงานเพื่อไปรื้อถอนถ้าเราไม่ออก ก็รื้อถอนเพราะว่าเจ้าพนักงานจะไปปิดแสดงว่าเข้าใจว่าเขาไปปิดตั้งแต่ศาลชั้นต้นแล้วเขาจะปิดประกาศว่าให้จำเลยและบริวารออกไปในทันที
มีผลถึงศาลฎีกาเลย
มีผลครับคือมันทำมาตั้งแต่ศาลชั้นต้นตลอดไปคือผมบอกแล้วไงครับว่ามันไม่เป็นการทุเลาการบังคับคดีคือไม่เป็นการหยุดการบังคับคดีสิทธิ์เขายังอยู่ตั้งแต่ศาลชั้นต้นนั่นนะครับไม่ได้คุ้มครองในระหว่างพิจารณา
ทีนี้ ถ้าเป็นอย่างนี้มันก็ขึ้นอยู่ที่มโนธรรมของทนายความจะปฏิบัติจะเจรจาจะยืดหยุ่น
ใช่ครับจริงๆทางที่ดีเนี่ยผมคิดว่านะวัตถุประสงค์ของเจ้าของเขาก็คงแค่อยากให้ออกเพื่อเขาจะใช้ประโยชน์ในที่ดิน เราก็ลองไปคุยดีไหมครับหลวงพ่อเพราะว่าโอเคละผมบอกว่าถ้าศาลถึงที่สุดแล้วเนี่ย ตอนนี้เราไปไหนไม่ได้ละมันถูกล็อกคือห้ามไปรื้อร้องฟ้องกันใหม่ถึงที่สุดศาลฎีกาแล้วไม่งั้นคดีมันไม่จบไม่สิ้นนะครับหลวงพ่อ เพราะฉะนั้นโอเคเราต้องปฏิบัติแล้วตอนนี้เข้าใจว่าพอศาลคือที่เขายังไม่จับ คือปกติถ้าบริวารยังไม่ออกเขาสิทธิ์เขาเกิดขึ้นตั้งแต่หลังจากที่ศาลชั้นต้นแล้ว ยังไม่ออกแต่เขายังไม่ดำเนินการขั้นท้ายที่สุดก็คือจับกุมตัวออกมาเนี่ยเขาก็ กังวลว่าถ้าศาลฎีกากลับมาแล้วเขาไปไล่ตรงนั้นก็จะเสียหายคือเขาจะต้องรับผิดต่อหลวงพ่อถูกไหมครับเขาเลยเนี่ยเขาให้อยู่มาเขาไม่ดำเนินการจริงๆเขาจับได้ตั้งแต่ศาลชั้นต้นแล้วให้ออกไปก่อนแล้วแต่เนี่ยมันหลายปีเข้าใจว่าฎีกานี่กี่ปีครับตั้งแต่ศาลชั้นต้นตัดสินมาเนี่ย
ก็เป็นระยะเวลาประมาณ5ปี
ใช่ครับหลวงพ่อก็
ร่วมเรียนมาแล้ว
ถึงที่สุดเนี่ยเขาถือว่า หลวงพ่อขึ้นไปปฏิบัติธรรมก็น่าจะ คลายเห็นสัจธรรมขึ้นว่าบางสิ่งบางอย่างแล้ววันนี้มาเจอผม ก็ได้กราบเรียนหลวงพ่อแล้วอันเนี้ยถ้า เขาออกหมายเขามาจับกุมหลวงพ่อหรือยัง
ออกหมายจับกุมแล้ว แล้วก็ ไปศาลและศาลให้ประกันตัวออกมา 2,000 บาท แล้วก็วันที่ 4 เนี่ย
สัญญาว่าจะออก
สัญญาว่าจะออกแล้ววันที่4เนี่ยต้องไปรายงานตัวต่อศาล
แล้ว
วันที่4เนี่ยหลวงพ่อต้อง
วันที่ 4 มิถุนายน
นี่น้องทนายแล้วมันมีเคสหนึ่ง ที่ว่าหลวงพ่อเขา คือคล้ายๆว่าจะเอาเงินไปซื้อนี่ซื้อกลับมาได้ไหมมีช่องไหม
อันนั้นต้องไปตกลงคือตอนนี้มันขาดแล้วในเรื่องของพิพาทเก่าๆที่จะทำซื้อกันเนี่ยขาดแล้วจบที่คำพิพากษาศาลแล้วแต่ถ้าจะตกลงใหม่ยังไงไปคุยกับเขาครับหลวงพ่อว่าโอเคเจริญธรรมให้เขาขอหลวงพ่อในการสะดวกแต่ถ้าเขาไม่ยอมวันที่4เนี่ย
ไปตกลงแต่ว่ามันมีช่อง อ๋อขาดเหรอ อ๋อ
เดี๋ยวหลวงพ่อต้องกลับช่วงนี้ยิ่ง มีดวงพระสงฆ์องค์เจ้านะครับหลวงพ่อ
จะมี จะมีผลจะมีคดีต่อเนื่องตามมาอีกไหมเนี่ย
ไม่มีครับถ้าเกิดหลวงพ่อออกไปแล้วก็ไม่มีเหลือแค่ว่าถ้าเขาจะเอาค่าเสียหายตามคำพิพากษาเขาจะต้องไปยึดทรัพย์บังคับคดี
แต่ถ้ามี นี่
อัน
อีก
น้องทนาย
นี้ที่อยากรู้เลยก็คือว่าเนื่องจากศาลบังคับให้ต้องจ่ายเดือนละ 15,000 บาทเนี่ย
นั่นแหละครับ
เขาคือข้าวของ
มันคนละเรื่องกับที่ยึดทรัพย์นะครับ
ใช่ ข้าวของยึดทรัพย์เนี่ยเรามีอยู่เราให้เขายึดแต่ว่าเขาไม่ยึด
หลวงพ่อขอบิณฑบาตเขาได้ไหมเขาก็คงอยากให้หลวงพ่อออกแล้วก็ขอบิณฑบาตว่าค่าเสียหายขอจบได้ไหมขอนั่นแล้วหลวงพ่อก็ขอออกดีๆ
เขาบอกว่าเขาไม่ยึด
ถือว่าทำบุญทำร่วมกัน
ถ้าเขาไม่ให้จะมีผลต่อเนื่องอย่างไรบ้าง
ก็เขาสามารถที่จะไปสืบทรัพย์ของหลวงพ่อ ว่ามีทรัพย์สินอะไรบ้างก็เอามาบังคับคดียึดทรัพย์ขายทอดตลาดถ้าเป็นที่ดินเป็นรถยนต์เป็นเงินทองเขาก็จะอายัดเข้ามาเพื่อชำระหนี้ไอ้ตัวนั้นคนละส่วนกับการออกนะครับ
เชิญผ่อน เชิญผ่อน
อันนี้คือกฎหมายครับหลวงพ่อ
สมบัติของพระก็มีแต่บาตรกับกลดจีวร
ไม่
ครับถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรหลวงพ่อก็อยู่อย่างนี้แหละครับเขาทำอะไรไม่ได้
แล้วมันมีช่องถ้าว่าพุทธบริษัทเขาใจดีอะครับผมแบบว่าเขาจะซื้อให้50
เนี่ย
ล้าน80 ล้าน
ก็อย่างนั้นผมก็ขอ
บางทีดูรายการเราอยู่นะครับ
อนุโมทนาด้วย
ก็ยังมีช่องหนึ่งนะครับ
ล องนะครับหลวงพ่อ
มีผู้ใหญ่
สาธุสาธุคือที่จะทำพุทธยันตีต้องการให้เป็น knowledge center ทางพุทธศาสนาซึ่งวัดในเมืองไทยเราขาดองค์ความรู้เหล่านี้ไปนะฮะ
ครับ ครับผม
อยากให้
ครับ
ปาฏิหาริย์แห่งพุทธชยันตีเกิดขึ้น
ครับ
ณที่แห่งนี้
อืม ครับก็
ด้วย
ครับ
พลังชาวพุทธจริงๆ
ด้วยบุญแห่งยุควิสาขะวันช่วงนี้เป็นเทศกาลวิสาขบูชาพุทธศาสนาผมก็
ตอนนี้
ขออาราธนาขอให้บุญบารมีทั้งหลายให้หลวงพ่อผ่านพ้นในสิ่งเหล่านี้ไปให้
ครับ ครับ
คลายทุกข์คลายปัญหานะครับหลวงพ่อ
นี่น้องทนายครับ
สาธุเจริญสุขเจริญธรรม
ครับน้องทนายครับตอนนี้เวลาเรามีน้อยในรายการนะครับท่านผู้ชมครับที่ดูรายการทนายแม็กเมื่อประชาชนนะครับ
ครับผม
ถ้าท่านพุทธบริษัทนะครับผมพี่หลวงพูดจากใจจริงนะครับในฐานะพิธีกรคนบ้านๆถ้าพุทธบริษัทนะครับหลวงพ่อที่ข่าวคึกโครมนะครับที่ดังกันทั่วประเทศไทยเรานะครับหรือว่าทั่วโลกนะครับถ้าท่านพุทธบริษัทพูดแล้วขนลุกนะครับท่านไปซื้อแล้วก็ให้จดทะเบียนใช่ไหมครับหลวงพ่อเป็น
อืม
ทะเบียนวัดก็ได้นะครับ
ครับ
ท่านเดือดร้อนอยู่ตอนนี้นะครับก็ประมาณสัก50กว่าล้านหรือว่า80ล้านนะครับ
ก็เดี๋ยวลองพูดคุยกับสปอนเซอร์ของเราก็ได้ว่าเผื่อ
ถ้า ผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ด
เฮียไทยใจดีประมงไทยเอ็นเตอร์ไพรส์ก็จะช่วย
ูรายการอยู่นะครับท่านประชาชนท่านใดนะครับอยากจะสร้างวัดตรงนี้ก็ ประเทศไทยเรามีคนรวยเยอะแยะนะครับถ้าอยากจะสร้างบุญสร้างกุศลนะครับหลวงพ่อที่ไปวิปัสสนาดูรายการนะครับถ้า ท่านดูอยู่นะครับท่านประชาชนพุทธบริษัททั้งหลายนะครับร่วมสาธุด้วยนะครับเพื่อที่ถูกใจ
ครับ
ก็มีหลายหมื่นล้านก็เยอะแยะไปเพื่อที่ท่าน
โอเค เวลาเราก็จะหมดแล้วครับพี่หลวงก็
ครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้การ
ขอบคุณผู้สนับสนุน
ให้การสนับสนุนในรายการเรานะครับก็เช่นเฮียไทยนะครับ เจ้าของท่อน้ำไทยนะครับ
ขายอะไร
BC นะครับแล้วก็ขอบคุณ พันตำรวจเอกพิเศษถรศักดิ์ด้วยนะครับ ที่ให้การสนับสนุนรายการและก็ห้างหุ้นส่วน นะครับนิทรนะครับทนายของ ทนายแม็กของเรานะครับพี่น้องครับรู้ลึกรู้จริงอย่างทนายแม็กเพื่อประชาชนนะครับก็พบกันอาทิตย์หน้าอีกครับผมวันนี้พร้อมกับน้องทนายแม็กแล้วก็ท่านพระครูนะครับ
ครับผมครับ
ปลัดนะครับผม ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชม
ครับ
ไว้
สาธุเจริญสุขเจริญธรรม
ครับ